มีความพยายามอย่างมากนะฮะในขณะนี้ในการที่จะพูดคุยเพื่อสร้างสันติสุขสร้างสันติภาพในจังหวัด3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในแง่ของผู้ที่สนใจวัฒนธรรมท้องถิ่นมาลายูเนี่ยมีความหวังแค่ไหนครับกระบวนการการพูดคุยจะนำมาซึ่งสันติสุข ให้เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
ข้อเสนอแรกของ 5 ข้อที่ ฮัสซัน ตอยิบซึ่งเป็นประธานในการพูดคุยของขบวนการได้พูดเมื่อรัฐบาลที่แล้วกับรัฐบาล ยิ่งลักษณ์ชินวัตรใช่ไหมครับข้อเสนอหนึ่งใน1ใน 5 ข้อเนี่ย ทางฝ่ายขบวนการบอกว่า ต้องยอมรับในความเป็นมาลายูปัตตานีเสียก่อน คือยอมรับในความเป็น เชื้อชาติมาลายูปัตตานีแล้วก็เป็นความเป็นเจ้าของแผ่นดินนี้ถ้าเกิดพูดอาจจะแรงนะฮะแต่คือว่าทาง กระบวนการเนี่ยต้องการให้รัฐไทยหรือว่าประเทศไทยเนี่ยระดับชนชั้นปกครองยอมรับว่า มาลายูปัตตานีเนี่ยมีอยู่จริงๆซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิด การพูดคุยในครั้งนี้ที่คุยกันวันนี้นะครับสดๆวันที่27ที่กัวลาลัมเปอร์นะฮะถ้าเกิดมีการพูดใน dialogue นี้ว่า ทางฝ่ายรัฐไทยยอมรับความเป็นมาลายูปัตตานีผมคิดว่า มันก็เป็นการ ผ่อนคลายความกดดันนะครับ คืออย่างน้อยเนี่ยรัฐไทยก็ยอมรับในความเป็นคนมาลายูปัตตานีว่ามีอยู่จริงแล้วก็ ยอมรับแล้วก็ให้เกียรติกับคำนี้ฮะ
อือฮึ
มันจะเป็นด้านบวกในอนาคตผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับ การที่รัฐไทยยอมรับความเป็นมาลายูนี่คือการแสดงออกในลักษณะไหนครับ
ผมคิดว่าแสดงออกในการเคารพและก็ยอมรับในการมีอยู่จริงของความเป็นตัวตนมาลายูปัตตานีนะฮะ
อือฮึ
ถ้าในทัศนะของผมนะครับ
อืมแต่ก็นำไปสู่ประเด็นที่ทางรัฐไทยตั้งคำถามแล้วก็เป็นที่เคลือบแคลงนั่นก็คือถ้าหากว่ารัฐไทยให้การยอมรับความเป็นมาลายูจะนำไปสู่การเป็น เอกราชหรือว่านำไปสู่การเรียกร้องที่จะให้เป็นอิสระจากรัฐไทยนี่คือความกลัวที่สุดของรัฐไทย
ครับก็ที่ปกติไปฟัง
คิดยังไงครับ
feedback หรือว่าไปอ่าน comment ได้ดี ก็เป็นสิ่งที่รัฐไทยกลัวแต่ว่า ผมคิดว่าถึงเวลาที่ต้องพูดคุยแล้วครับคุณจอมเพราะว่า
อือฮึ
ถ้าเกิดไปถามฝ่ายขบวนการบอกว่าปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 47 นะฮะปัญหาความขัดแย้งระหว่างปัตตานีกับรัฐไทยเกิดขึ้นตั้งแต่ 200-300 ปีที่ผ่านมา
ครับ
ซึ่งเราผู้ซึ่งที่ไม่เคยศึกษาประวัติศาสตร์มาก่อนไม่เคยรู้ ข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งมาก่อนก็จะอไปตามนั้นแต่ถ้าเกิดเราเป็นผู้ซึ่งศึกษาประวัติศาสตร์แล้วก็รู้รากเหง้ารู้อะไรข้อมูลอีกด้านนึงก็จะ อินหรือว่าเข้าใจในสิ่งที่ฝ่ายขบวนการเขาพยายามจะต่อสู้ตรงนี้ครับผมคิดว่ามันยังใหม่ไปที่เราจะสรุปแล้วก็ค้นหาทางออกได้ครับ
ครับอืม
เพราะว่าถ้าเราเกิดเราดูเพื่อนบ้านเราใช่ไหมที่ผมเพราะว่าผมเองก็มีเพื่อนที่ทำงานในด้านนี้แล้วก็พยายามพูดคุยแล้วก็ซักถามเพื่อนหลายคน
ครับ
เช่นปัญหาที่อาเจใช่ไหมฮะที่อินโดนีเซียแล้วก็ที่มินดาเนาที่บังซาโมโรเนี่ยที่นั่นเนี่ยเขา คุยแล้วก็มีเวทีสันติภาพเนี่ยมาเป็นเกือบบางอย่างที่มินดาเนามักซาโมโรนี่ก็ประมาณสักถ้าไม่ผิดประมาณสัก50-60 ปีมาแล้วที่เขาคุยกันฮะแต่ว่าที่นี่เนี่ยที่บ้านเราที่ปัตตานีที่สามจังหวัดเนี่ยเพิ่งจะคุยกัน2 ครั้งเท่านั้นหลายหลายคนเนี่ยพยายามตั้งความหวังไว้สูงมากผมคิดว่าต้องค่อยๆเป็นค่อยไปฮะอย่าตั้งความหวังแต่เราพยายามจับตาแล้วก็ดูศึกษาไปเรื่อยๆครับผมเองก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญแต่พยายามทำตัวไม่ให้ตกข่าวครับพยายามศึกษาว่า
ครับ
คน ที่เขาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นข้างๆที่อาเจเขาจบลงด้วยยังไง ที่มินดาเนาที่ฟิลิปปินส์ตอนใต้เนี่ยเขาจบลงด้วยยังไงผมคิดว่าตอนนี้ หลายคนก็บอกแม้กระทั่งฝ่าย BRN ฝ่ายขบวนการก็บอกว่าเวทีตอนนี้ยังใหม่อยู่ ซึ่งมันต้องคุยต้องได้รับความยอมรับจากอีกภาคส่วนอีกเยอะครับ
ครับคิดว่ากลุ่มที่ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะพูดคุยกับรัฐไทย ในการพูดคุยในขณะนี้ก็คือกลุ่มมาราปัตตานีเนี่ยนะฮะเมืองมาราปัตตานีเนี่ย ผมไม่แน่ใจผมพูดถูกนะฮะมาราแต่ว่าจะมีปัตตานีหรือไม่ไม่ทราบ
ครับเป็นคำ ครับเป็นคำย่อครับ
คิดว่าเป็นตัวแทนของคนใน3จังหวัดหรือเป็นตัวแทนของคนมาลายูที่แท้จริงไหมครับกลุ่มนี้
ที่ผมตามข่าวแล้วก็พยายามดูข่าว เสพข่าวนะมาราปัตตานีกลุ่มนี้เขาก็บอกแล้วว่าเขาเนี่ยเป็นตัวแทนกลุ่มของคนปัตตานีคนสามจังหวัดใช่ไหมแต่ว่า เขาก็ยังบอกว่าในเวทีครั้งถัดไปเขาเวทีครั้งถัดไปนี่เขาก็พยายามจะเปิดพื้นที่
อือฮึ
ให้คนในพื้นที่คนทุกหลายภาคส่วนนะเช่นนักกิจกรรม NGO นะคนทำงานด้านสันติภาพในพื้นที่เนี่ยให้มีที่นั่งแล้วก็มีส่วนร่วมในการ อะไรนะฮะออกแสดงความคิดเห็นมากขึ้นแม้กระทั่งให้คนชาวพุทธ ใช่ไหมฮะหลายอาชีพเนี่ยเข้ามาตรงนี้ผมคิดว่า ส่วนตัวผมก็เป็นด้านบวกนะฮะที่เขาพยายาม จะให้คนหลายกลุ่มเข้ามาอยู่ในวงนี้ครับเพราะว่าอย่างบางคนก็จะเคลือบแคลงแล้วสงสัยว่าเอ๊ะ เสียงของฉันสิทธิ์ของฉันจะไปถึงตรงนั้นไหมใช่ไหมฮะแต่ถ้าอนาคตเนี่ยมาราปานีได้บอกแล้วว่าเขาพยายามที่ผมอ่านข่าวนะฮะเขาพยายามบอกว่าเขาพยายามจะเปิดพื้นที่ให้คนในพื้นที่เนี่ย
ครับ
มีสิทธิ์มีเสียงในการแสดงความคิดเห็นด้วยซึ่งก็ขึ้นอยู่กับเวที ครั้งถัดไปครับแล้วก็ด้วยหรือเปล่า
คิดว่าข้อเสนอที่จะให้การพูดคุยสันติสุขหรือว่าการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นวาระแห่งชาติอันนี้จะ ทำให้เกิดความเชื่อมั่นได้มากกว่าหรือไม่ในการที่จะสร้างสันติสุขในภาคใต้ครับ
ผมคิดว่าก็ระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าไปแอบฟังคนคุยตามร้านน้ำชาก็บอกว่าจะเกิดเป็นระดับชาติเนี่ยขึ้นมาก็มันก็มีความชัดเจนแล้วมีความจริงใจกันมากขึ้นที่จะคุยกันนะฮะเพราะว่าอย่างที่ตัวแทนมาเขาแถลงเขาบอกว่า
อือฮึ
สมมติว่าวันนี้ใช่ไหมครับรัฐบาลหมดอายุหรือว่ามีการเลือกตั้งใหม่เนี่ยรัฐบาลใหม่เข้ามา รัฐบาลไม่ชอบหรือว่าเปลี่ยนใหม่ก็ต้องมานับหนึ่งคุยใหม่ครับก็ ต้องเริ่มใหม่ต้องฟอร์มทีมกันใหม่แล้วก็ต้องวางกรอบวางแผนกันใหม่ผมคิดว่ามันแสดงถึงความไม่จริงใจแล้วก็ความไม่ต่อเนื่องด้วยครับ
อืม คิดว่ารัฐบาลทหารจะสามารถแสดงความจริงใจและก็จริงจังกับการให้เกิดสันติสุขในภาคใต้ตามความต้องการของคนใน3จังหวัดได้ไหมครับ
อันนี้ <laughs> ผมก็ตอบไม่ได้นะครับเพราะว่า ผมพูดในฐานะประชาชนธรรมดาใช่ไหมฮะคนสามจังหวัดก็ ที่เขาไปคุยกันเนี่ยผมคิดว่าก็ถูกคู่แล้วนะเพราะว่าเขาคนระดับกระบวนการระดับปฏิบัติการคุยกันผมคิดว่าเขาน่าจะคุยกัน ได้ถูกบท ได้เข้าใจแล้วก็ลึกซึ้งมากกว่าระดับประชาชนอย่างผมเองนะฮะ
อืม
ไม่กล้าบอกกันว่าระดับทหารถ้าเกิดถ้าพูดทางชาวบ้านก็ถ้าเกิด ลูกผู้ชายคุยกันนะก็ขึ้นอยู่กับว่าคนสองคนฝั่งหนึ่งจะกล้าคุยกล้าแลกด้วยหรือเปล่านะครับ
อืม
แต่สิ่งที่ผมมักจะบอก
ครับ
เพื่อนๆคนใกล้ตัวถ้าเกิดถามผมบอกว่าต้องให้โอกาสต้องให้และให้เวลาครับเพราะว่าผมเอาข้อสังเกตจากเพื่อนบ้านเนี่ยที่มินดาเนาเนี่ยคุยกันไม่รู้กี่สิบเป็นสิบสิบครั้งแล้วมั้งในระยะเวลาหลายสิบปีครับแต่ที่นี่เนี่ยมันแค่คุยกันแค่2ปีในคุยกันแค่2ครั้งในระยะเวลาประมาณ2รัฐบาลที่ผ่านมาใช่ไหมครับผมคิดว่ามันยังใหม่ไปแล้วก็ยังเร็วไปที่ต้องให้เวลานะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมไม่อยากจะให้ลืมนะครับ
อืม
ทั้งคู่ แต่ตอนนี้ผมคิดว่าเขาก็เริ่มเปิดแล้วคืออยากให้คนในพื้นที่เนี่ยได้มีสิทธิ์ออกเสียงแล้วก็ มีตัวตนแล้วก็ได้อาจจะพูดว่ามีเวทีเขานั่งในวงการเจรจาด้วยครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าทุกวันนี้ใช่ไหมครับ แม้ ฝ่ายทางรัฐไทยทางทหารเนี่ยไปคุยกันใช่ไหมแต่ความรุนแรงเหตุการณ์ก็ยังเกิดขึ้นอยู่ยังมีการ ยิงกันหรือว่ามีการ คนมาลายูในพื้นที่คนชาวบ้านเนี่ยก็ยังถูกกระทำจากเจ้าหน้าที่รัฐอยู่ตั้งแต่คดีในอดีตจนถึงปัจจุบันหลายๆคดีเช่นคดีจากตากใบคดีกระเซะคดี
อืม
หลายๆคนที่เป็นผู้บริสุทธิ์ถูกยิงถูกฆ่าก็ไม่ได้รับการสะสางแล้วก็ไม่ได้รับการคลี่คลายทางคดีก็ผมคิดว่า อย่าลืมคนในพื้นที่ด้วยที่ถูกกระทำแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงหลายๆคดีที่ผมว่าเป็นจำนวนมากนะครับคนเหล่านี้อยากให้ไม่ให้ลืมตรงนี้ด้วยครับ
อืมครับจะอธิบายหรือจะพูดอย่างไรกับความกลัวของรัฐไทยที่ต้องการที่จะเข้ามาควบคุม เพราะว่ากลัวว่าสามจังหวัดภาคใต้ความเป็นมาลายูความเป็นปัตตานีจะถูกแยกออกไปจากรัฐไทยครับจะขจัดความกลัวนี้ในใจของรัฐไทยอย่างไร
อืม <chuckles> ตอบยังไงดีฮะ
ครับ ถ้าตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะ
ก็ ผมคิดว่าก็ ขจัดได้ไม่ได้แต่ผมคิดว่าต้องถึงเวลาที่คุยกันนะคุณจอม
อืมฮึครับ
เพราะถ้าเกิดมัวแต่ยิงกันเนี่ยผมก็ว่า ผมไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ฮะ
อืม
ในโลกปัจจุบันนี้แล้วก็หลายๆผู้ใหญ่หลายคนอาจารย์หลายคนก็บอกว่าความขัดแย้งหลายๆที่ต้องจบด้วยการคุยกันใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมคิดว่าก็เป็นการคุยกันนี่ก็เป็นถือว่าเป็นเวทีที่ดี
อืมฮึ
มากๆที่ต้องสนับสนุนแล้วก็ช่วยกันแต่
อืม
ในข้อแม้ที่ว่าต้องจริงใจต่อกันแล้วก็เปิดโอกาสให้คนในพื้นที่เนี่ยมีส่วนร่วมมีสิทธิ์มีเสียงในการพูดด้วยฮะไม่ใช่ว่า ฝ่ายเฉพาะกระบวนการและกับรัฐเท่านั้นฝ่ายความมั่นคงเท่านั้นที่ไปคุยกันนะครับ
อืมครับ
ส่วนผมเนี่ยผมโดยส่วนตัวผมเนี่ยผม เมื่อล่าสุดใช่ไหมฮะมีการจัดงาน รำลึกการหายตัวไปของฮัจญีสุหลงที่จังหวัดปัตตานีใช่ไหมฮะคือ
ครับ
ถ้ามีการทบทวนใช่ไหมฮะหลายๆข้อเสนอของฮัจญีสุหลงผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่สวยงามมากถ้าจะจบได้ด้วยตรงนี้นะฮะถ้าเกิด รัฐไทยสามารถปัดฝุ่นแล้วก็มานั่งอ่านดูด้วยความที่ใจกว้างนิดนึงแล้วก็ดูว่าข้อเสนอเราเนี่ยมันไม่ล้าสมัยเลยครับในสิ่งที่ท่านฮัจญีสุหลงแล้วก็คณะของท่านได้เสนอไปเมื่อ60กว่าปีที่แล้วครับ
อืมครับ
Relakan cintamu seri, leburkanlah rinduku ini, agar bisa ku menikmati belayan kasih yang sejati. Biarpun hanya seketika, biarpun bukan selama-lama. Sekali sudi kau menerima, sejuta kali ku kan setia. Sekali bumi beredar, mentari terbit di ufuk dunia, bintang di angkasa masih bernafas di dada. Selagi itu kau ku cinta.
Inilah janjiku, insan yang mengenal arti sepi yang tiada sepi, sepi lagi. Tinggal kau harapan, satu-satunya sandaran. Jalanku pulang ke jalan yang terang. Seri, aku merayu pada kau yang bernama Seri.